ผู้ไม่รู้อริยสัจย่อมหลงสร้างเหวแห่งความทุกข์เพื่อตัวเองอยู่ร่ำไป ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตาม ไม่รู้อยู่ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้แล้ว เขาเหล่านั้นย่อมยินดีอย่างยิ่งในเหตุปัจจัย เครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อม เพื่อความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับใจ เขาผู้ยินดีในเหตุปัจจัย เครื่องปรุงแต่งชนิดนั้นๆแล้ว ย่อมสร้างอยู่ซึ่งเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่ง ชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้นนั้นๆ ครั้นเขาสร้างเหตุปัจจัยนั้นๆแล้ว เขาก็ตกลงในเหวแห่งความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับใจนั่นเอง เราย่อมกล่าวบุคคลเหล่านั้นว่า เขาไม่พ้นไปจากทุกข์ทั้งหลาย คือความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับใจไปได้ ดังนี้